สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับ วันนี้ทีเด็ดวันอังคารที่ 13 กันยายน 2559 นะครับฟุตบอลเพียบเลยทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่หลักๆนะครับ ผมไปดูที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับตัวแรกของผมชินชินภัทรไปดูคู่บาร์เซโลนากับกลาสโกเซลติกครับเลเปิดบาร์ซ่าต่อสูงมากครับ ต้องยิงถึง 4 ลูกถึงจะได้ตาม 3 ลูกแค่เจ้า อย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่าแพ้มาในเกมล่าสุดนะครับแพ้อาราเบสคาบ้านตัวเองแบบงงๆนะครับเกมนี้ เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับเซลติก เซลติกนี่เกมเยือนห่วยแตกมากนะครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ยังปรับจูนทีมไม่ได้เลย การเล่นบุกมาเยือนแล้วก็บาร์ซ่าแพ้มาอย่างนี้เนี่ยอั้นครับบอลมันอั้นพร้อมที่จะทะลุทะลวงกระจุยกระจายเละเทะนะครับเซลติกไม่น่าต้านอยู่ครับวันนี้บาร์ซ่าอาจจะเยือนหงายเงิบกับสกอตแลนด์แน่นอนครับให้เชียร์ไปเลยบาร์เซโลนาครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับอยู่กับแมนนะฮะวันนี้สเต็ปสร้างบ้านผมชี้ไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับเลทเปิดออกมาให้ซิตี้เจ้าบ้านต่ออยู่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะฮะคู่นี้ต่อไปที่เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผลงานของเป๊ปเนี่ยเวลามาคุมแมนซิตี้นี่ ผมมองว่าอันตรายน่าดูนะครับแล้วเล่นในบ้านด้วยนะฮะตัวก็พร้อมนะครับผมมองว่าวันนี้กลัดบัคมาเยือนเนี่ยโดนไม่ต่ำกว่า2อยู่แล้วแน่นอนนะฮะให้อยู่เชียร์ที่แมนซิตี้นะฮะ
2
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครั้งแรกกับดรหนุ่ยในสเต็ปสร้างบ้านวันนี้ เลือกไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมคู่ระหว่างเบนฟิก้าวันนี้จะเล่นในบ้านรับการมาเยือนของเบซิกตัสจริงอยู่ที่ผลงานของเบซิกตัสในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะในช่วงรอบแบ่งกลุ่ม แต่ไอ้รอบเพลย์ออฟที่ผ่านมา แต่คราวนี้มาเจอกับเบนฟิก้านี่เป็นทีมของจริงนะเวลาเล่นในบ้าน แล้วเบซิกตัสเนี่ยมีสถิติการเล่นเกมเยือนในรายการนี้ที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยในรอบแบ่งกลุ่มปีที่แล้วก็เละมาทั้งปอโต้ทั้งอะไรนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเรทเปิดเบนฟิก้าต่อครึ่งครบลูกเบนฟิก้าเชื่อผม1ประตูมีลุ้นมีประตูที่2จะนุ้ยจัดให้
สวัสดีครับยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านของผมก็แน่นอนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อีกคู่หนึ่งหลายๆคนบอกว่าเป็นคู่ประกอบการคู่ค้ำอะไรเงี้ยก็จะเป็นบาเซลนะฮะเจอกับลูโดโกเรตนะครับมาตรฐานฟุตบอลบาเซลเนี่ยยังมองว่าดีอยู่นะเป็นทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับลูโดโกเรตเองจากบัลแกเรียเนี่ยอยู่แล้วยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับกับการเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับโผล่เข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดูมาตรฐานจะตกไปจากเดิมนะครับกับการเปิดสนามนัดแรกเนี่ยเชื่อว่าบาเซลแล้วก็กำแพงต่างๆที่เปิดพวกเขาน่าจะยิงทะลุไปได้ไม่ยากเลยนะครับตัวผู้เล่นก็ดีด้วยดูแล้วนี่ให้เลือกเชียร์บาเซลไปดีกว่าครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านครับผมประจำวันอังคารนี้นะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเช่นเคยนะครับคู่ระหว่างไบเยิร์นมิวนิกเจอกับ FK รอสตอฟนะครับเปิดไปทีมเสือใต้ ไบเยิร์นมิวนิกต่อราคา2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกอย่าง เสือใต้เหนือกว่ามากนะครับความสามารถผู้เล่นประสบการณ์การเล่นเป็นทีมเวิร์ก ไม่รอดครับลอสตอฟจะมาอุดแบบไหนจะมาเล่นดีแค่ไหนก็ไม่น่ารอดนะครับผมว่าสกอร์มีโอกาสไปถึง 3-4 5-0 เลยนะครับดีไม่ดียิงได้ครึ่งโหลเอานะครับคนนี้มองแล้วขาดครับต่อไปที่ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับและนี่คือ 5 คู่ของสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอังคารนี้ครับผม
สเต็ปสร้างบ้าน